สวัสดีครับเดชาฟาร์มสระบุรีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด แบ่งลูกไก่นะครับเปิดจองลูกไก่ตีนโตนะครับอ่าอันนี้ช่วงอายุประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับ นี่ ก็เปิดจองนะครับอันนี้เฉพาะลูกไก่ตีนโตนะครับจัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับอ่าหากเพื่อนๆ สนใจลูกไก่ตีนโตก็สอบถามได้เลยนะครับ โปรนี้จะเป็นโปรประมาณ หนึ่งเดือนนะครับภายในเดือนนี้นะครับก็คือ เมษายนนะครับ อืมอ่าจะแยก ผมก็จะเปิดแบ่ง ตัวละ ชุดนี้นะครับอ่าชุดนี้ ที่เพื่อนเห็นก็ ราคาก็ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนี่รุ่นนี้นะครับ ตีนโตรุ่นนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับอย่างชุดนี้นะครับนี่ขาแบบนี้นะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะเป็นเกรด เอ หน่อยนะครับอันนี้ นี่ครับ รับรองครับ โตไปก็ขาน่าใหญ่น่าดูนะครับเพราะว่าเริ่ม เริ่มใหญ่แล้วนะครับชุดนี้ รุ่นนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าถ้าเป็นอย่างเกรดทั่วไปก็ หนึ่งพัน ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีหลายไซส์นะครับหากเพื่อนๆสนใจก็ลองสอบถามได้นะครับ นี่ครับอย่างชุดนี้ที่เพื่อนเห็นนะครับนี่นี่ครับ ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนี่ ก็ช่วงนี้เปิดแบ่งนะครับเฉพาะภายในหนึ่งเดือนนะครับ อ่า ส่วนลูกไก่บ้านก็ยังมีนะครับก็คือลูกไก่บ้านผมจะเก็บไว้ทำสายเอานะครับลูกไก่บ้าน ส่วนข้างๆก็จะเป็นนกกระทานะครับ นกกระทาก็ขายนะครับตัวละสิบบาทนะครับชุดนี้ก็ก็ เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ ชุดนี้ตัวละสิบบาทอ่านกกระทาจะเน้นรับเน้นรับเองนะครับ ส่วนหลักๆก็จะเป็นเปิดจองนะครับลูกไก่ตีนโตนะครับอายุประมาณเกือบเดือนนะครับวันนี้ ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า นี่ครับภายในเฉพาะเดือนนี้นะครับที่ผมเปิดจองนะครับ เดือนเมษายนนะครับ สู้กับโควิดนะครับจัดโปรเลยครับ ก็ ฉลองนะครับก็คือ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับก็ ช่องผมก็คือผ่านกฎของ YouTube แล้วนะครับ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับนี่ก็จะมาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆกันนะครับ ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับก็คือชุดนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เพราะว่าผมมีหลายชุดนะครับไข่เชื้อก็ตอนนี้ก็จะเปิดแบ่งไข่เชื้อแต่ตอนนี้ก็คือติดจองหมดเลยนะครับไข่เชื้อไก่ตีนโตนะครับ นี่ครับชุดนี้ก็ A นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ครับ เห็นก้นเขาไหมครับชุดนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็ใต้ใต้คลิปนี้ครับ ผมจะ ทิ้ง Facebook แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับอ่า Facebook ผมก็จะเป็นเดชาบุตรดีนะครับ Facebook ภาษาไทยนะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับนี่ ก็มีอยู่ก็ประมาณเกือบสิบกว่าตัวนะครับ ประมาณสิบกว่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ไป ดูอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าครับนี่ก็จะเป็นอีกชุดแรกนะครับอันนี้ เฉพาะลูกไก่ตีนโตนะครับมา พาเพื่อนไปชมกัน ก็ทำคอกเสร็จแล้วครับยังไม่ได้ย้ายไป ข้างนอกเลยนะครับ นี่ ชุดนี้ก็จะเป็นตัวละ หนึ่งพัน บาท ครับนี่ เพราะว่าขยับขึ้นมาหน่อยนะครับนี่อย่างชุดนี้ หนึ่งพัน นะครับ ก็ตอนนี้ยังมีตัวผู้นะครับชุดแรกเลยนะครับนี่ตัวผู้ก็ประมาณเกือบเกือบ สองสามเดือนแล้วนะครับ นี่ครับที่เพื่อนเห็น อ่าก็จะมีตำหนิอยู่ตัวหนึ่งครับก็คือนิ้วกวัก อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่งวงนะครับไก่งวงยังไม่แบ่งนะครับไก่งวงก็คือผมซื้อไข่ออกมาฟักนะครับ ก็จะแบ่งครับนี่ชุดนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ชุดนี้ทั้งชุดนะครับก็จะเป็นตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เฉพาะในภายในเดือน เดือนสี่นะครับเดือนเมษายนนะครับ ก็แบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ชื่นชอบในไก่ตีนโตนะครับในราคาแตะต้องได้นะครับ ก็ราคาก็ พอช่วยกันนะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็มีจำนวนจำกัดนะครับก็มีไม่เยอะนะครับช่วงนี้ หน้าร้อนนะครับก็คือ นี่ครับตัวผู้นะครับ ส่วนช่วงนี้ไข่เชื้อก็ ยังไม่มีเลยนะครับไข่เชื้อนกกระทานะครับ ติดจองหมดเลยนะครับ ก็พอมีแบ่งปันให้เพื่อนๆชมนะครับเพื่อนๆถามกันมาเข้ามานะครับทาง Facebook นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีไข่เชื้อเราอย่างตอนนี้มีน้อยนะครับไข่เชื้อผมยังไม่พอจำหน่าย แต่หลักๆอนาคตไม่แน่นะครับก็นกกระทานี่ผมจะลดแล้วนะครับ ก็จะเน้นไปพวก ไก่บ้านนะครับ เพราะว่านกกระทาก็คือ อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับ ถามว่ารายได้ นกกระทานี่ดีไหม สำหรับผมนี่ครับผมว่าดีนะครับแต่ก็คือติดที่ เวลานะครับ อ่าเวลาของผมเนี่ยนะครับมันอาจจะ หลายอย่างนะครับ ก็ อนาคตนะครับ อาจจะลดนกกระทานะครับก็จะมาเอาไก่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังผลิตลูกไก่อยู่นะครับ ลูกไก่บ้าน นกกระทาก็จะลดแล้วนะครับ เพราะว่า ทำงานประจำด้วยนะครับพอดีรายได้ นกกระทานี่ผมว่ารายได้ก็คือดีในระดับดีในระดับหนึ่งนะครับรายได้หลักนะครับ ผมก็จะลดประมาณนกกระทาลงนะครับ แล้วก็จะเน้นสร้างโรงเรือนใหม่ครับอันนี้จะเพาะไก่บ้านนะครับ ขุนไก่บ้านไปด้วยครับ ก็คือตอนนี้เวลาไม่ อ่าไม่สะดวกนะครับตอนนี้ ติดอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับพอดีถ้าผมไปต่างจังหวัดนี่ก็คือ ภาระก็คือจะตกเป็นทางครอบครัวเลยนะครับ ผมก็ แบ่งเบาภาระหน่อยครับก็คือจะ น้อยๆหน่อยนกกระทานะครับ จะเน้นไปไก่บ้านครับเพราะว่าไก่บ้านเลี้ยงง่ายโตไวด้วยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยาก ที่เพื่อนๆเห็นลูกไก่นี้ก็คือผมเก็บมาจากรังรังไข่นะครับ รังแม่ไก่พอกกกันหลายตัวผมก็ต้องเก็บ บางตัวก็ไข่ ข้างนอกบ้างตามกอไผ่กอหญ้าบ้างนะครับผมก็เก็บมาไว้ ที่เพื่อนเห็นก็จะมีอยู่มามาไม่กี่ตัวครับชุดแรกครับชุดนี้ แล้วก็ชุดหลังก็จะให้แม่เขาฟักเองนะครับ ก็คือเราก็จะประหยัดพวก ค่าเวลาด้วยนะครับก็คือ ให้แม่ไก่เขาฟักแล้วเราก็มา ออกเสร็จเราก็มาขังสุ่มอนุบาลเอาครับ อนาคตก็ฝากกันเพื่อนนะครับติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับก็ จะทำโรงเรือนใหม่นะครับเลี้ยงนกเอ้ยขออภัยครับเลี้ยงไก่บ้านนะครับไก่บ้านใหม่เลย สนใจติดต่อสอบถามนะครับ คู่นี้นะครับเห็นไหมครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือ ที่ใหญ่ๆของเขาครับ มา จัดโปรเลยนะครับ ผู้สองเมียหนึ่งนะครับ เฉพาะนี่นะครับ ผู้สองเมียหนึ่งนะครับ จัดไปครับ สามพันบาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ที่อื่นอาจจะไม่แจ้งราคาครับ อันนี้ผมจัดโปรโมชั่นไปครับ ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ อันนี้ เพราะว่าเขาโตมากแล้วครับ ก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจเลี้ยงไก่ตีนโตนะครับ ก็เสริมพวกหญ้าผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งที่ผมปลูกครับ ก็เสริมเขาชอบมากเลยผักบุ้งนี้ นี่ครับ อนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับ ใหญ่แต่เด็กแล้วนะครับ อันนี้ ครับก็วันนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องเดชาฟาร์มนะครับ ก็มา จัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆสนใจชอบ สายไก่ตีนโตนะครับ จากเวียดนามนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม Facebook เดชาบุตรดีนะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม ได้นะครับ อ่าขอบ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมเดชาฟาร์มด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่มีเพื่อนๆผมก็ไม่มีวันนี้ด้วยนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็จัดโปรโมชั่นไก่ตีนโตนะครับ หากเพื่อนสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ